เป็นได้เนี่ย
สวัสดีค่ะ JK โน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ JK โน นะคะพาทุกคนมารับชมเป็นที่ดินอีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงเล็กนะคะ ในอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ อากาศดีๆเลยค่ะน่าอยู่นะคะ พิกัดที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ เป็นที่ดินเริ่มต้นที่ 100 ตารางวานะคะ ราคาครอบครองง่ายๆเลย 140,000 บาทนะคะ วิวเขาสบายตานะคะ ไม่แออัดน้ำไม่ท่วมนะคะ 100 ตารางวานะคะ 140,000 บาท พิกัดตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ 2 กิโลค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ดินนะคะ ดินดำดีนะคะ เหมาะแบบว่าเราปลูกบ้านพักพักอาศัยนะคะ เนื้อที่เหลือๆเราก็ปลูกต้นไม้ได้สบายเลยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ 109 กิโลเมตรนะคะ ลงจากถนนลาดยางมา 400 เมตรนะคะ เป็นเข้าซอยเล็กน้อยนะคะ ห่างจากหอนาฬิกาอู่ทอง 24 กิโลเมตร สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เจ้าของก็จะมีฟรีค่าโอนนะคะ ค่าโอนค่าภาษีเนาะ โฉนดครุฑแดงทุกแปลงเลยนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายขยายเขตไฟฟ้าและประปานะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ ดูแลรับขุดสระล้อมรั้วและถมดิน แบบว่ารับงานแบบครบวงจรเลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้เนาะ นัดดูที่ดินได้เลยนะคะ สนใจทักไปได้ทั้ง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พร้อมทั้งพิกัดของที่ดินนะคะ เข้าไปรับชมที่ดินกันก่อนนะคะ ที่ดินที่จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ พบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ